สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักมามามื้อนี้พาออกมาย่างข้างนอกพี่น้อง นี่มาย่างเล่น เห็นบ่จ้ะ นี่บรรยากาศข้างนอกเด้อค่ะเด้ออู้ตึกสูงๆก็เป็นโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะอืมที่อั่นที่ถ่ายมื้อวานนี่แหละค่ะมื้อวานมื้อก่อนเนาะอืมนั่นล่ะมันก็สิออกมาคนละเส้นทางอันนี้พามาย่างทางสวนทาง park ที่เขาอั่น มาย่างเล่นกันนะจ้ะนี่เฮามา ค่ะเห็นบ่ มันคืออั่น มันซูมบ่ได้คือข่อยเฮ็ดบ่เป็น <laughs> อยากให้เบิ่งเป็ดนะจ๊ะเห็นบ่ เป็ดลอยน้ำปกติเขาสิอันซื้อขนมปังมาให้นำเด้อืมอันนี้มันนั่น หน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะเลยบ่ใครมีคนมาอืมนี่จ้ะ เบิ่งกันเฮานี่ล่ะค่ะรอบสระ ท้าย โอ้นี่ฮอดดวงอาทิตย์ส่องแสง <laughs> มื้อนี้อากาศดีจ้ะมื้อนี้อืมแต่ว่ามันก็ลมแห้งเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ ยามมันคันมันถึงหน้าหนาวถึงหน้าหนาวอีหลีนี่ น้ำหมองนี้นี่มันเป็นน้ำแข็งเลยเด้จ้ะเขาขึ้นย่างได้เลยมันเป็นน้ำแข็งเลย อ่าจ้ะมาย่างต่อไป ย่างไปเรื่อยๆมื้อนี้จักรยานมานำเด้อจ้ะเด้อ นี่ วันนี้ขี่จักรยานมานะคะวันนี้ไม่ได้เดินเพราะว่าย่างมาแล้วย่ามมาน่ะมันมันหาวดองดองนี่พี่น้องแต่ขากลับน่ะมันขาอ่อนแอแหละ <laughs> นี่ก็เลยขี่จักรยานมาย่ามอยากจะกลับบ้านก็ถีบทวนทวนเมียบ้านเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เป็ดเป็ด เป็ดอาบน้ำในคลองเขาว่ากาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง <laughs> เนี่ยค่ะมา เบื่อกันเด้อจ้ะเด้อห้ามาทายเห็นเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะรอบบ้านรอบบริเวณหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะอืมบ่ได้ไกลเลยค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ ย่างก็ได้ขี่จักรยานก็ได้ มื้อนี้คนออกมาย่างหลายอยู่จ้ะมันเป็นนั่นวันอาทิตย์เนาะตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วบางคนเขาก็ออกมาย่างย่างแล้วแล้วเขาก็เข้าบ้านไปกินข้าวอืมไปกินกาแฟขนมเค้กกินข้าวอิหยังของเขาเนาะค่ะเนาะบางบางครอบครัวก็กินข้าวแล้วนั่งพักสักพักเขาก็ออกมาย่างเล่น อ่าจ้ามาถ่ายไกลๆนี่จ้าเพราะตะไก่เขามาแล้วนี่โรงพยาบาล โรงพยาบาลว่าจ้ะ มีหอดหมองนั่งดื่มกาแฟเด้พี่น้องสำหรับอัน ผู้ที่เพิ่นมาเยี่ยมคนป่วยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตึกนี่นี่ตึกนี่ตึกไล่ๆมานี่ก็สิเป็นเอ่อผู้ป่วยที่แบบเพิ่นสิมีอันอาการทางจิตนิดๆแหมจ้ะแบบว่า พวกชอบเอ่อเขาเอิ้นอิหยังโรคส่วนตัวสูงแหมอืมนั่นล่ะ นี่สิอยู่หม้องนี้นี่เบิดล่ะค่ะอยู่นี่ บ่ได้ธุระกันดารดอกอยากไปเที่ยวมาย่างเล่นสบาย นี่ค่ะย่าง พามาย่างเล่นจั่งซี้ล่ะจ้ะเบิดมื้อมาย่างนำกันเด้อ <laughs> ผู้ใดหิวข้าวก็กลับบ้านไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวออกมาย่างนำกันใหม่อีก <laughs> โอ้ย อันได้ถ่ายข้างนอกแล้วมันก็คือจังติดเนาะค่ะเนาะได้ถ่ายแล้วมันก็อยากออกมาถ่ายอีกเด้พี่น้อง อืม อู้เห็นบ่ใบไม้ท้องฟ้า ท้องฟ้าสดใส เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวอันนี้ได้ยินเสียงลมบ่จ้ะ เสียงลมลมแห้งๆเดี๋ยวก็สิถ่ายอ้อมนี่ล่ะค่ะแล้วก็สิวนกลับบ้านเลยเนาะจ้ะเนาะการฝนตกห้ำหัวเอาคือหมู่บ้านก่อน นะคะบรรยากาศ ทำไมมันมืดมืดล่ะคะ บรรยากาศดี มาถ่ายอีกสาหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สาที่สอง นี่เห็นไหมค่ะจะมี โอ้ยคือเป็นมืดมืด สาที่สองอันนี้ก็สิเป็นหม่องนั่งคนเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นส่วนมากก็สิเป็นนี่แหละค่ะพวกที่เพิ่นนั่นมาโรงพยาบาลมาเยี่ยมคนป่วยเพิ่นก็สิ เอ่อถ้าหมออนุญาตให้พาคนป่วยออกมาย่างได้ก็สิพามานั่งสูดอากาศอยู่แถวนี้แหละจ้ะ บรรยากาศ เป็นผู้ป่วยร่วมทุกโรคทุกชนิดละค่ะอยู่นี่อืม ยามไปโรงพยาบาล ก็ต้องไปไกลนำ สะดวกกับญาติที่มาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะอืม เห็นบ่ค่ะบรรยากาศ มึงมึงเป็ดสองตัวนี้ เป็ดผัวเมียสองคู่นี้จะไปไหนกันคะ เดี๋ยวเขาพากันมาเขานึกว่าแม่นนั่นซื้อขนมปังมาให้ไปลืมถือมาจากบ้านเนี่ยพี่น้อง อืมอยู่นี่เขาสิมีขายเฉพาะหน้าร้อนอืมหน้าหนาวเขาบ่ได้เอามาขาย นี่ค่ะบรรยากาศเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องที่ฝนสิตกเนาะ เดี๋ยวเฮาเฝ้าถ่ายเฝ้าเมียบ้านดีกว่าเนาะจ้ะ นี่จ้าเห็นบ่อืมอันนี้ก็สิเป็นเดิน ช่วงหน้าร้อนอุ้ยคือมืดพี่น้องจ๋า ช่วงหน้าร้อนเขาสิมาจัดงานหม้องนี้เด้อค่ะเด้องานเอ่องานไหว้เขาเอิ้นงานไหว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ เดินงานหม้องนี้มีสุปีล่ะค่ะงานไหว้เขาเอิ้นงานไหว้ อืม อืมจ้าเห็นบ่จะวงกลมขาวๆวงกลมขาวๆนั่นเป็นนั่น สนามเด็กเล่นเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยมาหัดปีนป่ายเล่น นี่จ้ะเห็นบ่ปะเฮาย่างไปไกลๆอันนี้ก็สิเป็นตึกอันนี้เด้อค่ะเด้อตึกตึกตะกี้มันเป็นอันเป็นอำเภอเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นเป็นอำเภอเป็นชลอดเป็นอำเภอ เอ่อ เขตเกี่ยวกับพวกเอกสารพวกอีหยังสิล่ะค่ะของราชการมื้อนี้เขาปิดแล้วค่ะตอนข้างในนี่สิเป็น อ่าร้านกาแฟ ขายกาแฟขายขนมเค้กอีหยังจั่งซี้นะจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ของเดินนี่เดินบริเวณนี่เขาก็เอาไว้ถ้า จัดงานหน้าฮ้อนมีดนตรี อืมงานนั่นงานไหว้ไหมจะดื่มไหว้งานไหว้เขา ประจำปีเขาเนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะสนามเด็กเล่นเด็กน้อย พาลูกเต้ามาปีนเล่น <laughs> หม้องนี้เดินหม้องนี้พี่น้องจ๋าทุกข่อยเคยพากันมา ห่อกับข้าวกับน้ำมานั่งกินเล่นอยู่นี่พากันเล่นไพ่กัน <laughs> กับหมู่คนไทย นี่ค่ะ อืมจ้าเห็นบ่จ้า มันเป็นตึก เป็นตึกเก่าแก่ ตอนนี้เขาปิดแล้วจ้ะตอนนี้ข้างในก็สิเป็น ร้านกาแฟหรือว่าพวกที่เขาอั่นแต่งงานแต่งการแล้วเขาก็มา จัดเลี้ยงอยู่ในนี่แหมจ้ะอืมนั่นแหละ นี่จ้ะเห็นบ่ ตึกแบบนี้ล่ะ นี่จ้ะอันนี้เป็นทางหน้าเป็นทางหน้า ทางเขาไปนี่เขาบ่ได้ปิดเด้อค่ะเด้อเขาเปิดอยู่อืม นี่ เห็นบ่ ทางหน้า อันนี้ก็เป็นป้ายจ้ะพี่น้องนี่ป้ายเขาจะเขียนไว้ ชลอต ชลอตพาร์คแฮทเทิล พูนจ้ะถนนใหญ่ๆตรงไปพุ่นก็สิออกไปถนนที่อั่น ที่พาทายกันย่างไปหมู่บ้านที่ว่าไปในอั่นในเมืองว่านก่อนเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละอันนี้มันเป็นของอีกเมืองหนึ่งบนตรงใหม่พี่น้องงามเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ งามคัก พาลูกเต่าแลนเล่นนี่ค่ะ ตึก นี่อ้อมใหญ่มาหอดผีเลยจ้ะมองที่ทายว่างหัน ตึกเก่าสถานที่ราชการเก่า ตอนนี้ได้ปิดทำการไปแล้วก็เปิดเป็นร้านขายกาแฟเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จากกันซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะจังไหนก็ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเราไปเจอกัน ขึ้นไลฟ์สดมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย